สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ เจอกันอีกแล้วนะครับสำหรับ Youngstory ครับ หลังจากที่ภาพยนตร์แนวนักเลงอาชีวะ 90 4 Kings 2021 ได้เข้าโรงภาพยนตร์ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ประกอบกับตัวผมเองก็เรียนจบช่างมาด้วย และด้วยความที่ช่อง Youngstory นั้นมีคอนเซปต์ในการทำคอนเทนต์ช่องเกี่ยวกับการ์ตูนแนวนักเลงต่อสู้แก๊งสเตอร์อะไรทำนองนี้อยู่แล้วนะครับ ซึ่งมาวันนี้ครับทางผมจะพามาทำความรู้จักกับบรรดา 4 King ในโลกของการ์ตูนสายนักเลงกันหน่อย ว่ามีใครหรือขั้วอำนาจใดจากเรื่องอะไรกันบ้าง ซึ่งขออธิบายแบบคร่าวๆก่อนนะครับว่า 4 King ในที่นี้จะหมายถึงขั้วอำนาจที่ยิ่งใหญ่ทั้งหลาย ไม่ว่าจะเป็นตัวบุคคล หรือสถาบันสถานที่อะไรทำนองนี้นะครับ ซึ่งอย่างในหนัง 4 Kings 2021 ก็จะเป็นการเล่าผ่านมุมมองของ 4 สถาบันอะไรทำนองนั้นนะครับ และเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามารับชมกันดีกว่าครับว่า 4 King ในโลกของการ์ตูนนั้นมีใครจากเรื่องอะไรกันบ้างครับ และขอโฟกัสเฉพาะเรื่องราวที่มีการแบ่งขั้วอำนาจต่างๆ ขึ้นมา โดยไม่ได้ยึดว่าจะเป็นต้องมี 4 กลุ่ม 4 คนนะครับ บางเรื่องอาจจะมีมากกว่า 4 นะครับ ยกมาเรื่องแรกครับกับเรียกเขาว่าอีกาการ์ตูนสายนักเลงที่ใครติดตามช่อง Youngstory ก็น่าจะรู้จักกันดีกับเรื่องราวการต่อสู้ของสไตล์นักเรียนที่ฮิตและโด่งดังที่สุดอีกเรื่องหนึ่งนะครับ ซึ่งในเรียกเขาว่าอีกานั้นแต่ละภาคก็จะมีตัวเอกหรือพระเอกประจำภาคอาทิ เช่นโบยะฮารุมิจิ เกนจิทาคิยะ หรือจะเป็นซึกิชิมะฮานะนะครับ โดยในภาคโบยะได้มีการเปิดเผยออกมาในช่วงท้ายๆว่าได้มีการตั้งตำแหน่ง 4 ผู้ยิ่งใหญ่หรือ 4 ราชาประจำเมืองขึ้นมา ซึ่งในยุคแรกก็จะเป็นทางด้านของโบยะฮารุมิจิจากซุซุรัน ทัศยามิโตะแห่งโฮเซน คุโนะริวชินจากบูโซเซนเซน และบูร็อกจากพรรคร่วมคุโรกิ ได้มีการสืบทอดตำแหน่งนี้มารุ่นสู่รุ่นนะครับ และได้มีการเปลี่ยนแปลงขึ้นมาในช่วงรุ่นของฮานะ ที่พรรคร่วมคุโรกิได้ล่มสลายไป และในช่วงท้ายของภาค Worst ผู้อ่านอย่างเราๆก็อาจจะรู้สึกขึ้นได้ว่า จริงๆ แล้วตำแหน่ง 4 ผู้ยิ่งใหญ่ของจักรวาลได้เขาไวกานั้น อาจจะมีการเปลี่ยนจากที่มี 4 ตำแหน่งไปเป็น 7 ตำแหน่งซะแล้วนะครับ เรื่องที่ 2ว่าถึงเรื่อง 4 King ไม่พูดถึงเรื่องนี้ก็ไม่ได้นะครับ กับกลุ่ม 4 จตุรเทพแห่งจอมเกบูนั่นเอง ซึ่ง 4 จตุรเทพในจอมเกบูนั้นได้มีการแบ่งขอบเขตหรือพื้นที่เป็นเขตในโตเกียวนะครับ ที่มี Maeda คุมอยู่คิจิโยยิ และไล่ตามเขตดังนี้นะครับยาคุชิจิ เขตอาซากุสะ โอนิสกะเขตชิบุยะ คาไซเขตอิเคบุคุโระ ซึ่งในแต่ละตัวละครก็จะมี character ที่แตกต่างกันออกไป แต่เรื่องที่พวกเขาเหมือนกันนั้นก็คือความแข็งแกร่งนั่นเอง โดยเฉพาะตัวของคาไซนี่เกือบชนะ Maeda ได้แล้วนะครับ ในศึกตัดสินครั้งที่ 2 ถ้าไม่ติดว่าเจ็บคางก่อนนะครับ มาต่อกันเรื่องต่อไปครับ ซึ่งเรื่องนี้ขออนุญาตฉีกออกจากแนวนักเลงมานิดหนึ่งนะครับ แต่ก็ยังไม่หนีหายไปไหนกับแนวต่อสู้ ซึ่งแนวต่อสู้ในเรื่องนี้จะมีความเข้มข้นดุดันมากกว่า 2 เรื่องที่ผ่านมาหลายเท่าตัวเลยนะครับ กับเรื่อง Baki ครับ ซึ่งจะมีอยู่ซากะหนึ่งครับที่มี story น่าสนใจมากและน่าจะสอดคล้องเกี่ยวกับคอนเทนต์ในคลิปนี้ ซึ่งจะเป็นซากะ Most Evil Dead World Convict Saga ซึ่งเรื่องราวจะประมาณว่าได้มีการจัดการต่อสู้เกิดขึ้น ระหว่างอาชญากรทั่วโลกพบกับเหล่านักสู้ของฝั่งญี่ปุ่น จริงๆมีชาติอื่นปนมาด้วยนะครับโดยในฝั่งของทีมนักสู้ฝั่งญี่ปุ่น ถือว่าแต่ละตัวนั้นเป็นขั้วอำนาจจากเจ้าสำนักต่างๆ มากมาย โดยไล่ไปโดยดังนี้นะครับ Baki ตัวนี้พระเอกนะครับไม่มีอะไรมากกับฉายานักเรียนม.ปลายที่แข็งแกร่งที่สุด นักสู้สไตล์ Mixed Martial Art หรือการต่อสู้แบบผสมเรตสึนักสู้สัญชาติจีน ผู้สืบทอดการต่อสู้แบบเคนโป เรื่องสปิริตศักดิ์ศรีถือว่าเป็นที่หนึ่งครับเคนโปถ้าเอาที่เอาเข้าใจง่ายๆ ก็จะเป็นกังฟูโบราณอะไรทำนองนั้นนะครับ คนต่อไปครับโอโรจิดอปโป เจ้าสำนักคาราเต้ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในญี่ปุ่นมีลูกศิษย์มากหน้าหลายตาตั้งแต่ชนชั้นล่างไปถึงชนชั้นสูง โดยการต่อสู้ของเขาจะใช้ศาสตร์คาราเต้ในรูปแบบที่เขาคิดค้นขึ้นมาเอง นั่นก็คือโอโรจิริวคาราเต้ผสมกับรูปแบบชินชินไคคาราเต้ คนที่ 4 ของทีมญี่ปุ่นคาเนยามะคาโอรุกับฉายายากุซ่าที่แข็งแกร่งที่สุด กับบทบาทหัวหน้าแก๊งยากุซ่าอายุน้อยที่มาพร้อมกับรอยสักที่โคตรดุดันติดอยู่กลางหลังคาเนยามะในภาคแรกนี้สู้กับ Baki ได้อย่างมันเลยนะครับ ถือว่าเป็นคู่ปรับกับ Baki ได้เลยนะครับในภาคแรก สไตล์การต่อสู้ของเขาจะเป็น street fighter นะครับ หรือเรียกกันง่ายๆคือแนวต่อสู้แบบข้างถนนนักเลง ไม่มีศิลปะลีลาตายตัวนะครับ คนสุดท้ายของฝั่งญี่ปุ่นอย่างโกคิชิบุคาวะนักสู้ที่แก่ที่สุดในทีมญี่ปุ่น กับปรมาจารย์อายุ 75 ผู้มากับทักษะการต่อสู้ที่มีชื่อว่าชิบุคาวะริวจูจุสึยูโด ศาสตร์การต่อสู้ที่แอคชั่นให้น้อยที่สุด แต่พลังทำลายล้างมหาศาล อารมณ์แบบบิดข้อมือนิดเดียวตัวปลิวอะไรทำนองนั้นแหละครับ โดยทั้ง 5 คนนั้นอาจจะขึ้นชื่อได้ว่าเป็นนักสู้ในสเกลระดับพลัง SSR ของฝั่งญี่ปุ่น ที่ต้องรับมือกับเหล่าอาชญากรที่มาพร้อมกับรูปแบบการต่อสู้ที่มาเพื่อฆ่า ไม่ได้มาเพื่อวัดพลังอะไรทำให้ขั้วอำนาจหรือปรมาจารย์ทั้ง 4 รวมกับ Baki เป็น 5 ที่ต่างแข็งแกร่งในรูปแบบของตนเองได้มาร่วมมือกันเพื่อต่อกรกับศัตรูในครั้งนี้ศัพท์เฉพาะค่อนข้างเยอะหน่อยนะครับสำหรับเรื่อง Baki ก่อนที่จะไปเรื่องต่อไปขออนุญาตเกริ่นไว้ก่อนเลยนะครับว่าถ้าหากมีการเรียกชื่อตัวละครใดในเรื่องนี้ผิดไปต้องขออภัยมาณที่นี้ก่อนนะครับ เพราะเรื่องต่อไปนั้นก็คือ Weak Hero มังงะเกาหลีหรือเรียกอีกชื่อหนึ่งว่ามังฮวา ซึ่งมีแพลตฟอร์มให้อ่านกันฟรีๆผ่านเว็บตูนนะครับ ซึ่งในเรื่องนี้ก็เกี่ยวกับนักเลงที่ต่อยตีกันต่างสถาบัน และมีการสะท้อนสังคมการบูลลี่ของสังคมนักเรียนเกาหลีออกมาเล็กน้อย รวมถึงมีเรื่องของธุรกิจบาบาบาเข้ามาสอดแทรกอีกด้วยนะครับ โดยในเรื่องจะมีกลุ่มอำนาจอยู่กลุ่มหนึ่งครับ ซึ่งเป็นการรวมตัวกันระหว่างนักสู้ที่แข็งแกร่งของแต่ละโรงเรียนได้เข้าร่วมกับสหพันธ์ ซึ่งสหพันธ์นั้นจะเป็นแหล่งที่รวมเอานักสู้ที่แข็งแกร่งรวมถึง ประกอบธุรกิจที่เกี่ยวกับการศึกษาไปด้วย ฟังดูเหมือนจะดีนะครับ แต่จะไม่ดีเท่าไหร่หรอกครับ ยกตัวอย่าง เช่นถ้าหากนาย A ไม่ใส่เสื้อนักเรียนของบริษัทเสื้อนักเรียนที่ดีลกับสหพันธ์นาย A ก็จะโดนแกล้งบูลลี่อย่างนั้นนะครับ จนกว่าจะเรียนจบหรือว่าลาออก ซึ่งใครหลายๆคนก็ไม่มีทางเลือกครับ ต้องยอมที่จะเปลี่ยนไปใช้ชุดในเครือของบริษัทที่ดีลกับสหพันธ์ จริงๆวีรกรรมจะมีเยอะมากนะครับ ยกตัวอย่างให้พอหอมปากหอมคอพอนะครับ ซึ่งในสหพันธ์ก็ได้รวมเอาขั้วอำนาจของโรงเรียนต่างๆ ที่ทรงอิทธิพลในย่านเขตการศึกษาเอาไว้ โดยมีนาแบ็กจินเป็นหัวหน้าใหญ่สุด โดยในตอนนี้สารภาพเลยว่ายังไม่มีใครที่พอที่จะดูทรงๆว่าจะเอานาแบ็กจินลงเลยนะครับ โดยข้ออำนาจที่ได้ร่วมกับสหพันธ์มีดังนี้ครับ จีฮักโฮแห่งแดฮยอน คิมซองเจแห่งกังฮัน ลีเซฮันแห่งฮยองชิน ไอตัวนี้ไม่เก่งเท่าไหร่นะครับ แต่แค่อยู่เป็น และคนสุดท้ายครับ แบจีฮุนแห่งยูซอน เท่ากับเป็น 4 Kings ของสหพันธ์นาแบ็กจินเลยนะครับ มากันในเรื่องสุดท้ายกับหัวข้อ 4 King นะครับ กับ 4 King ในเรื่อง Beelzebub หรือชื่อไทยคือเด็กพันนรกสั่งลุยนะครับ ซึ่งในเรื่องนี้จะเป็นการเล่าถึงตัวเอกอย่างโองะหรือโอกะในคลิปนี้ขอเรียกว่าโอกะนะครับ ที่ได้บังเอิญไปเจอเด็กปริศนาที่มารู้เอาทีหลังว่าเป็นทายาทของราชาปีศาจในอีกโลกหนึ่ง เรื่องมันๆจึงได้เริ่มต้นขึ้นนะครับ โดยโอกะพื้นฐานเป็นเด็กนักเรียนจากโรงเรียนอิชิยามะ ซึ่งเป็นศูนย์รวมตัวจี๊ดตัวจบเอาไว้มากมาย ซึ่งตัวของโอกะเองก็มีกิตติศักดิ์ในเรื่องชกต่อยเป็นทุนอยู่แล้ว โดยในโรงเรียนอิชิยามะนั้นจะมี4ขั้วอำนาจที่คอยคุมโรงเรียนนี้อยู่ โดยในเรื่องพวกเขาจะใช้ชื่อเรียก4ขั้วอำนาจนี้ว่าโทโฮชินกิ 4จตุรเทพผู้ปกครองโรงเรียนอิชิยามะ โดยประกอบไปด้วยคันสกิฮาจิเมะชายผู้ที่มีลุคเป็นนักเลงที่สุดแล้วนะครับในบรรดา4คนนี้ จุดเด่นคือมีลูกน้องเยอะครับ ชอบกินนมกล่อง และมีอาวุธประจำกายคือลูกเตะสับกะโหลก
あの小賀って一年、かわいそうに。さすがにこれは避けられないだろう。
คนที่2ฮิเมคาวะทัตสึยะพ่อหนุ่มทรงผมรีเจนคนนี้ถนัดมากครับในการใช้เงินในการแก้ไขปัญหา และมักจะชอบเล่นตุกติกเสมอ จะสังเกตได้จากการที่เขามักจะชอบพกกระบองไฟฟ้าเอาไว้ตลอดเผื่อเหตุฉุกเฉิน แต่เอาจริงๆแล้วตัวของฮิเมคาวะเป็นคนหน้าตาดีมากเลยนะครับ คนที่3คุเนดะอาโออิหัวหน้ากลุ่มเรดเทลกลุ่มที่รวบรวมนักเลงผู้หญิงเอาไว้อย่างมากมาย ซึ่งแต่ละคนที่มองว่าหน้าตาสวยๆแบบนั้น แต่ว่าฝีมือนั้นร้ายกาจเอาเรื่องทุกคนเลยนะครับ ซึ่งส่วนตัวแล้วอาโออินั้น หลังจากที่พบกับโอกาสก็แอบหลงรักมาตลอดทำให้ตัวเธอนั้นในภายหลังตัดสินใจออกจากแก๊งเพราะได้ทำผิดกฎของแก๊งในข้อหาที่ตัวเธอนั้นไปหลงรักผู้ชายนั่นเองครับคนสุดท้ายครับกับโทโจฮิเดโทระชายหนุ่มร่างยักษ์ผู้ที่ไม่ค่อยมาเรียนเท่าไหร่เพราะต้องออกไปทำงานพิเศษ ตัวเขานั้นคือชายที่น่าจะมีฝีมือใกล้เคียงกับโอกะมากที่สุดแล้วนะครับในบรรดา4คนนี้ ซึ่งด้วยพละกำลังและความแข็งแกร่งของเขานั้น ตัวเขาจึงเลือกที่จะสู้กับคนที่แข็งแกร่งเท่านั้นนะครับก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับคลิปบรรดา 4 Kings ในเวอร์ชันการ์ตูน ซึ่งแน่นอนครับก็จะมีอีกหลายเรื่อง มากมายนะครับในแนวนักเลงแบบนี้ที่มีการแบ่งขั้วอำนาจที่แข็งแกร่งต่างๆออกมาเป็นกลุ่มๆอะไรทำนองนี้นะครับถ้าหากมีเรื่องไหนที่อยากแนะนำเพื่อนๆก็สามารถคอมเมนต์บอกกล่าวกันได้นะครับและถ้าหากคลิปนี้มีข้อมูลผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับยังไงวันนี้ต้องขอลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าครั้งหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ